สรุปข่าวประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่เวทีกลางงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางรุ่งระวีมีทองคำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมเดินแบบผ้าไทยสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินเหล่าไทยเพชรบูรณ์เพื่อสืบสานพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเป็นการขับเคลื่อนผ้าไทยใส่ให้สนุก 2 กุมภาพันธ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่นางธนพรขำกล่อมเกษตรกรตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักที่ได้รับการคัดเลือกมะขามหวานพันขันตีเป็นสุดยอดมะขามหวานเพชรบูรณ์ประจำปี 2568 ในวันเดียวกันที่เวทีกลางงานมะขามหวานนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีออกสลากกาชาดการกุศลประจำปี 2568 โดยผู้ที่ถูกรางวัลให้มาติดต่อขอรับรางวัลภายในวันที่ 31 มีนาคม 2568 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันเวลาราชการ 3 กุมภาพันธ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คิกออฟกิจกรรมการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 เคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนเกิดความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา 7 กุมภาพันธ์ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเขาค้อศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์พระราชทานผ้าห่มกันหนาว 1,100 ชุดให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยและในวันเดียวกันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาป่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นำสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 22 รายเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ 8 กุมภาพันธ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดการประกวดโคเนื้อบึงสามพันครั้งที่ 17 ประจำปี 2568 ณ บริเวณสนามประกวดข้างโรงเรียนบ้านราหุนอำเภอบึงสามพันเพื่อส่งเสริมความรู้และสนับสนุนการพัฒนาพันธุ์โคเนื้อสร้างอาชีพรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด 10 กุมภาพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์จัดงานวันที่ระลึกคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 71 ปี ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายกองเอกสรัญยูมีทองคำผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเพื่อรำลึกถึงสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้เสียสละในการปกป้องบ้านเมืองและอุทิศส่วนกุศลให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ล่วงลับไปแล้ว 12 กุมภาพันธ์ที่วัดเพชรวรารามพระอารามหลวงนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและแสดงตนเป็นพุทธมามกะเนื่องในวันมาฆบูชาโดยในช่วงค่ำที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยข้าราชการพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ 14 กุมภาพันธ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดโครงการ ลิฟวิกเครือข่ายอทลร่วมใจขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมไทยยั่งยืนเพื่อส่งเสริมสร้างจิตสำนึกให้อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกและทุกภาคส่วนปกป้องและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 14 กุมภาพันธ์ที่บริเวณสำนักงานอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดกิจกรรมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอุทยานธรณีเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการท่องเที่ยว 19 กุมภาพันธ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำส่วนราชการของจังหวัดออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนเพื่อนำบริการไปให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเป็นการลดค่าใช้จ่ายการเดินทางตลอดจนเพื่อรับทราบปัญหาต่างๆในพื้นที่และในวันเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าเยี่ยมนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพื้นที่เทศบาลตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีและพื้นที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จำนวน2รายเพื่อติดตามผลการเรียนและชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียน 22 กุมภาพันธ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดตลาดริมน้ำไทยลมณสวนสุขภาพดงตาลอำเภอหล่มสักโดยตลาดริมน้ำไทยลมเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของถนนคนเดินไทยลมกำหนดจัดขึ้นทุกวันเสาร์จนถึงวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 24 กุมภาพันธ์ นายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่บำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย 24 กุมภาพันธ์ที่ห้องรับรองชั้น 2 อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2568 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่แก่นายสืบพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์และนายกกชัยฉายรัศมีกุลรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่นายกองตรีวิทยารัตนมณีตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีเทพที่ 9 ซึ่งเป็นผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดน 25 กุมภาพันธ์ นายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีสักการะพิธีจีนงานสมโภช1,004 ปีศรีหลักเมืองเพชรบูรณ์ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 9 พิธีที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการเฉลิมฉลองเสาหลักเมืองและในวันเดียวกันนี้ที่หอประชุมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและแนวทางการปฏิบัติราชการแก่ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เพื่อให้เกิดการทำงานในทิศทางเดียวกันสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้น 26 กุมภาพันธ์ นายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์วางพานพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะหน้าพระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2568 ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงริเริ่มจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทย 24 กุมภาพันธ์ นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 6 เพื่อติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหา 25 กุมภาพันธ์ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจัดโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจเพื่อขับเคลื่อนผลการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน 1:4,000 วันแมปโดยมีนายสืบพงษ์นิ่มภูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานณโรงแรมบูรพา 25 กุมภาพันธ์ นายกกชัยฉายรัศมีกุลรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้การต้อนรับและร่วมประชุมกับนายณรงค์จีนอ่ำผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่ 17 ตรวจติดตามการดำเนินงานที่สำคัญตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ณห้องมหาธาตุชั้น 3 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ 25 กุมภาพันธ์ที่ห้องประชุมบ้านริมดอยรีสอร์ทอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นายวิสิทธิ์เบญจพิทักษ์กุลรองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดโครงการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติและเป็นรูปธรรมในจังหวัดเพชรบูรณ์ 21 กุมภาพันธ์นางรุ่งระวีมีทองคำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยจากเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ในพื้นที่อำเภอลมเก่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ประสบภัย ติดตามสรุปข่าวเด่นจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ในเดือนต่อไป